คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาและผู้ใหญ่ใจดีณที่นี้แสดงออก
อันไหนขอให้ท่านที่มีอยู่ในร่างกายให้เอามาให้คนอื่น
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นก็คือการแสดงออกถึงซึ่งความรักความจงรักภักดี
ไม่อยากให้ท่าน อยากให้ท่านเอามาให้เราเราก็จะรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะสงสารท่านจริงๆพอเกิดมารู้สึกว่า
ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นการทำให้เราดูเป็นครูให้เราเห็นนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆก็
มัน พอเห็นตรงไหนเรารู้สึกแม้แต่ เห็นรูปท่านหนังสือพิมพ์เงี้ยต้องเก็บหมดเลยไม่อยากให้
ดูเป็นแบบอย่างไว้นะคะว่า
คนเขาเอาไปอะไรอย่างเงี้ยหรอก ถ้าใครอะไรเรารู้สึกว่า
ท่านผู้ใหญ่ใจดีณสถานที่แห่งนี้ท่านได้ทำอะไรให้เราเห็น
มันบอกไม่ถูกว่าเรารักท่านแบบไหน
ป้าสิริการเป็นหนึ่งในพสกนิกรชาวไทยที่มาร่วมถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบอกเล่าความรู้สึกที่มีต่อพระองค์ท่านว่าพระองค์ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยเมื่อทราบข่าวว่าพระองค์เสด็จมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชตนรู้สึกกังวลใจจนนอนไม่หลับและเดินทางมาเฝ้าติดตามพระอาการของพระองค์อยู่ทุกวันซึ่งวันนี้ป้าสิริการและเพื่อนๆมาร่วมสวดมนต์ภาวนาขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน
พอเราบารมีเราเต็มเปี่ยมนะคะเราอธิษฐานอะไรเราทำอะไรก็จะยิ่งเป็นผลดีนะคะ
รักท่านมากอะนะเพราะว่ามาเฝ้าท่าน ทุกที่ที่ท่านเสด็จตรงไหนไม่ว่าแต่ท่านจะอยู่หัวหิน
ยิ่งการเจริญพุทธมนต์แล้วนับเป็น
5 ธันวานี้ต้องไปตั้งวันที่ 4นะ
การน้องๆก็จะได้รับทราบถึงความหมายในบทเจริญพุทธมนต์ต่างๆนะคะซึ่งในครั้งนี้องค์หลวงปู่พุทธอิสระแห่งวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมรัก
มาตรงนี้มาทุกวันเลย จนเจ้าหน้าที่เขารู้หมดว่ากลุ่มเนี่ยทั้งหมดนะทั้งหมดนี่แหละค่ะ มาด้วยกัน เพราะรักท่านจริงๆขอให้ท่านแข็งแรงแข็งแรงเหมือนกับว่า
โดยทั่วไปตามคำพูดของคนอื่นแต่เรารักเพราะว่าเรารู้เห็นถึงซึ่งคุณของท่านนั้นๆยิ่งคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้ว
ตรงไหนเวลาไปวัดไปอะไรต้องขอพรให้ท่านก่อนเรานะ อย่าง ทุกที่ที่ไป ที่ศักดิ์สิทธิ์ ส่วนมากก็สวดมนต์ตามวัดใหญ่ๆตลอดทั้งทีมนี่แหละค่ะ
ต้องบอกว่า
นอกจากนี้ป้าสิริการและกลุ่มเพื่อนมักจะเดินทางไปรับเสด็จทุกที่ที่ในหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงพระราชดำเนินเพราะรู้สึกรักและห่วงใยทุกพระองค์โดยจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ติดกระเป๋าไปทุกที่เพียงแค่ได้เห็นพระพักตร์ก็ปลื้มปิติจนหาที่เปรียบไม่ได้ ขณะที่เด็กรุ่นใหม่อย่างน้องการหรือเด็กชายทิวากรศรีสุวรรณหนุ่มน้อยวัย 13 ปีบอกว่าทุกครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชที่อยู่ใกล้บ้านตนจะขออนุญาตพ่อแม่ออกมาเฝ้าและสวดมนต์ภาวนาทุกวันน้องการรู้สึกประทับใจในน้ำพระทัยของในหลวงที่ทรงงานหนักเพื่อประสบนิกรชาวไทยมาตลอดและอยากให้พระองค์ได้พักบ้าง
ประเทศไทย
ก็คืออยากจะให้พระองค์หายจากพระการประชวร
ก็เราก็ส่งใจนะคะน้อมถวายบุญนี้เป็นทานถวายพระราชกุศลแด่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ได้นะคะเพราะว่าเรามี
ครับแล้วก็อยากจะ ให้พระองค์เนี่ยมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
ความรักเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นก็คือความรักความจงรักภักดีที่มีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อยากให้มา อยาก ให้ประชาชนได้เห็นพระวรกายของพระองค์ที่แข็งแรงเหมือนเดิม
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ
เหมือนกับสมัยก่อนนะครับ
เราอยู่ที่ไหนนะ อยู่บน
ทุกวันเลยครับแทบทุกวันเลยครับ
บริเวณ สนามหญ้าแห่งนี้นะคะแม้ว่าเราจะมา
บางส่วนก็ ถ้าบางส่วนก็ไม่ว่างก็อาจจะไม่มาบางส่วนวันไหนว่างก็มาครับ
เป็นจุดเดียวแต่ณจุดนั้นก็
น้องการจะมีหนังสือสวดมนต์เก่าๆเล่มหนึ่งที่จะพกติดตัวไว้และคอยสวดมนต์ภาวนาให้พระองค์ท่านทุกครั้งในยามว่างทำแบบนี้มาตั้งแต่อายุ9 ขวบแรกๆทำตามพ่อแม่แต่วันนี้เขาทำด้วยใจรัก โดยทางโรงพยาบาลศิริราชและสำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและจะมีการร่วมสวดมนต์นำโดยพระพุทธอิสระในช่วงบ่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพื่อหลอมรวมกำลังใจของคนไทยถวายแด่พระองค์ทรงพระเจริญ อนุสรณ์จิระทันตศิลป์ถ่ายภาพอนุสาพรหมออสข่าว5หน้า1รายงาน